อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดหงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดหงอกด้วยนะครับ จอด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 ที่ตามกล้องนะ
เอาแล้ว
เอาหนูอ้วนสวัสดีกล้องเลยสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ ไม่ได้ไปใส่ก็เลยให้หลาน พาเล่นเป็นหมู่หลานนะครับ โดยการ ได้อ้วนได้อะไร ได้จักรยานใหม่เหรอ
จักรยานใหม่
พูดกับโซเชียลหน่อย หลานได้จักรยานใหม่ก็เลยพาพ่อใหญ่หนวดนะครับเด้อขี่เล่นนะครับเด้อแต่ว่าให้ขี่ลงค่อยนะครับ นี่คือวันว่างๆของพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เด้อ คันฮักลูกกับฮักหลานต่างกันจังใดนี่ขอให้ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเด้อผู้ใดฮักลูกกับฮักหลานนี่มันต่างกันจังใดนะครับ เด้อ พ่อใหญ่หนวดก็ว่าฮักหลาน ไปเนี่ยก็ฮักลูกจักหน่อยอยู่ <laughs> อยู่ปอใดแล้ว
อนุบาล3
อายุอนุบาล2อนุบาล3นะครับเด้อแต่ว่าตัวใหญ่ เนาะ เอาเบิ้งไปเบิ้งพ่อใหญ่หนวดขี่รถเล่นกับหลานอีกนะครับเด้อ เอา
ถอย
โทรศัพท์ ไปข้างหน้าเลย
ไปเยอะ
เอาตามพ่อใหญ่หนวดหงอกมาเลยนะครับเด้อว่าสิพาหลานขี่รถไปเล่นไสเนี่ยเอา ดูรถเด้อรถข้างหลังเด้อรถข้างหลัง
รถมา รถมาแล้วจอดหน่อย
จอดก่อนจอดก่อน
ได้
ไปได้
นะ
มันลงค่อยไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวตาช่วย
โอเค ข้างหน้ามีรถโอ้โหสองคัน สองคันเลย เดี๋ยวจอดอยู่ตรงนี้
รถใหญ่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 
ได้
บ๊ายบายกว้างหน่อยว่านบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้รถคันใหญ่นะให้รถไปก่อนนะครับเด้อ ขนาดที่ว่าอนุบาลยังแข็งแรงพาพ่อใหญ่หนวดขี่ลงไปได้นะครับเด้อ รถคันใหญ่แล้วอ้วนบ๊ายบายรถคันใหญ่หน่อย ไปเลย มันเป็นใส่แรงงานเด็กนะครับหลานแข็งแรงนะครับเด้อ ขี่ไก่ขี่ล่องคอย <laughs> เดี๋ยวนี้กันเขาทำงานกันง่ายๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เอาช้าๆช้าๆช้าๆ นี่ครับ ได้ใส่แรงงานหลานนะครับเด้อคันมีหลานดีกันจริงๆนะครับคันมีหลานซัวกันค่ะอ๋ออย่ามา วันดูข้างนี้ โอ้ นี่ครับ ใส่แรงงานหลานนะครับเด้อคันมีหลานดีกันจริงๆนะครับคันมีหลานซัวกันค่ะอ๋ออย่ามา วันดูข้างนี้
เนื้อหาสาระในตอนนี้นะครับ คือการใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราหาเงินกับตอนที่เราพักผ่อนนะครับ เราควรจะมีสมดุลชีวิตนะครับ มีการใช้ชีวิตกับลูกกับหลานนะครับ ไม่ใช่ว่า ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินอย่างเดียวนะครับ ความสุขของคุณจะไม่มีนะครับ พ่อใหญ่หนวดหงอกเป็นคนที่รักษาสมดุลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือว่าวันทำงาน พ่อใหญ่หนวดหงอกให้คุณค่าทั้งสองวันนะครับ วันที่เราต้องหาเงินและวันที่เราไม่ต้องหาเงินนะครับ นี่คือการใช้ชีวิตกับลูกกับหลานนะครับ
พาหลาน มาขี่รถซ้อนเล่นนะครับเด้อบรรยากาศสวนธรรมชาตินะครับเด้อ ผู้ใดที่มีหลานนะครับให้คอมเมนต์เข้ามาว่าฮักลูกก็ฮักหลานนี่ต่างกันจังไดนะครับเด้อ สำหรับไอ้คนที่อายุน้อยๆนะครับเด้อ FC พ่อใหญ่หนวดงอกที่ อายุที่บ้านหลายนะครับ ก็ให้เบิ่งวิถีชีวิตว่าการใช้ชีวิตจังไดให้มีความสุขนะครับเด้อขนาดบ่รวยเฮ็ดจังไดก็มีความสุขได้เฮ็ดจังไดนะครับเด้อมีความสุขบนความบ่รวยของตัวเองนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่หนวดงอก เป็นวันหยุดบ่ว่า เป็นวันหยุดหลานจะพูดไทยนะครับแต่ว่าผมจะเว้าลาวนะครับเด้อ ไอตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
อนุบาลสาม
อนุบาล3นะครับแต่ก่อนจะขึ้นอนุบาล3หรือว่าขึ้นอนุบาล3แล้ว
อนุบาลสาม
อนุบาล3อ๋อ3กับ3พาหลานแต่ว่าตัวแข็งใหญ่แข็งแรงนะครับ จะให้หลานซ่อนซาเล้งนะครับเด้อ พาหลานย่างเด่นนะครับเด้อ ไปที่เดิมวันเราขี่ไปแล้วก็ขี่ลงมาเหมือนเดิมเนี่ย
มาไหนอ่ะ
ว่าเหนื่อยหรือยัง
ยัง ไม่เหนื่อย
เอารอตาก่อนไหมล่ะ ตาจะขี่ เอาขาตั้งไว้ก่อนก็เลย
แล้ว
นี่นะครับชีวิตวันหยุดนะครับวันหยุดวันที่พักผ่อนนะครับเด้อ อย่าหาเงินเยอะนะครับต้องพักผ่อนบ้างนะครับ เพื่อ เป็นการ เติม แบตเตอรี่ให้ตัวเองนะครับเด้อ ไปเราไปฝั่งโน้นกัน สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับพาหลาน มาขี่รถเล่นหรือว่าหลานพาพ่อใหญ่หนวดหงอกพามาขี่จักรยานเล่นต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเด้อแล้วพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายอ้วนบ๊ายบายเป็นเพื่อนหน่อย
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ